เหลือคนอย่างผมสิ จะทำให้คุณรู้สึกว่ารักคนไม่ผิดเลย โอ้ baby เหลือคนอย่างผมสิ จะทำให้คุณรู้สึกว่าโชคดีที่สุดเลย คนแสบๆแบบคุณ ต้องเจอคนอย่างผม เรานี่แหละคือคู่ที่เหมาะสม Alright คนแสบๆแบบคุณ ต้องเจอคนอย่างผมเท่านั้นเลยโอ้ลองคบกับผม ลองคบกันดูไหม ลองคบกันดูไหม ตาจะคบกันแล้วห้ามเลิกกันลอง ลองคบกันดูไหม ลองคบกันดูไหม ตาจะคบกันแล้วห้ามเลิกกัน สวัสดีครับ คนแสบๆแบบผม ต้องเจอคนอย่างผม เรานี่แหละคือคู่ที่เหมาะสม Alright คนแสบๆแบบคุณ ต้องเจอคนอย่างผมเท่านั้นเลยโอ้ลองคบกับผม ลองคบกันดูไหม ลองคบกันดูไหม ตาจะคบกันแล้วห้ามเลิกกันลอง ลองคบกันดูไหม ลองคบกันดูไหม ตาจะคบกันแล้วห้ามเลิกกัน
อืม ขอเสียงปรบมือให้กับทีนะครับกับนนทนนท์
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ครับ เอ่อ ก่อนไปเรื่องเพลงที่เล่น เอาเรื่องคิวที่เกิดก่อน นี่เป็นคอนเสิร์ตที่ผมใกล้เคียงคำว่าเสลอที่สุดแล้วนะครับตอนขึ้นมานะครับ คือเขาบอกว่าให้ขึ้นขึ้นมาก่อน
ครับ
ขึ้นขึ้นมาก่อนเพราะว่าพี่ๆไม่ทัน ผมก็เลย
ใช่
อ่ะขึ้นก็ขึ้นครับ ทีนี้ เราก็เข้าใจไปเองว่าเมื่อเราขึ้น นั่นเท่ากับอ่ะอาจจะมีการสลับไปแล้ว แล้วพี่ดึงสลับกลับมาทำไมครับ
ไอ้นี่
ครับ
ไอ้นี่เป็นคนกด
ไอ้นี่เป็นคนสั่ง
แล้วเมื่อกี้เขาบอกพี่เปลี่ยนชุดไม่ทัน
ครับ
ทัน ทันปกติดีเลย
แล้ว แล้วของนนท์นี่คือเปลี่ยนชุดไม่ทันแล้วครับทำไมกระดุมไม่ไม่ติด อันนี้คืออันนี้คือเป็นใช่ไหมหรือว่ามันเป็นดีไซน์อย่างนี้
อ๋อของผมเนี่ยทุกอย่างทันหมดยกเว้นปักกระดุมเท่านั้นเอง ไม่รู้ทีมงานกดอะไร
โอ้โหมันถึงสะดือเลยอะ
ใช่ แต่ก็คือนี่เป็นอีกหนึ่งครั้งที่ผมได้ทำตามที่ผมรับปากไว้
ครับผมอ่า
ตอนที่พี่ๆมาในคอนเสิร์ตเดี่ยวของผมนะครับว่าเดี๋ยวผมไปคอนเสิร์ตพี่ๆแล้วก็ ดีใจได้เจอแฟนที่น่ารักในบรรยากาศของงานแซยิดของลิปตานะครับ เร็วมากพี่หกสิบปีแป๊บเดียว
ยี่สิบปีโว้ยไม่หกสิบปี
ฮะ
ยี่สิบยี่สิบ
ยี่สิบ
ยี่สิบ
ยังไม่ถึงแซยิดนนท์เอ้ย
ยังไง
ให้โอกาสพวกพี่หน่อยเถอะ ยังอยากมีครั้งหน้าอยู่ขอบคุณ
นี่ก็ยังยังวัยรุ่นอยู่
ขอบคุณนนท์มากเลยอ่ะ
โอ้ครับ
เพราะว่าคอนเสิร์ตของนนทนนท์จริงๆไม่จำเป็นต้องมีลิปตาก็ได้นะครับ แล้วตอนที่นนท์เอาพวกเรามา
แล้วจริงๆในคอนเสิร์ตลิปตาก็ไม่ต้องมีนนท์ก็ได้นะ ยิ่งจังหวะเมื่อกี้นนท์ก็ถามเหมือนกันว่านนท์มาทำไมนะ แต่ว่ายินดีครับยินดีครับ
ขอบคุณนะครับที่สละเวลาอันมีค่ามาให้
ไม่เป็นไรเลยครับไม่มีค่าเลยเพราะว่าช่วงนี้เล่นเกมเอาครับ ล็อกคิวเล่นเกมเอาช่วงนี้
ผมก็ดูคุณ stream เกมนี่แหละหลับคาไปเลยฮะ
จริง หลับหลับคาอะไรครับ
หลับคาหลับคาพี่แทน
อ่าแยกไม่ออกแล้วจะเป็นวัตถุหรือสิ่งมีชีวิต
แต่
ใช่กำลังกำลังคิดอยู่
ดี ใช่ใช่
ดีใจมากเลยอะที่คอนเสิร์ตใหญ่ของเรามีนนทนนท์อยู่นะครับขอเสียงกันนนทนนท์ไหมครับ
ดีใจมากกว่าเมื่อกี้แบบซีนเมื่อกี้น่ารักมาก
ครับ
ซีนเมื่อกี้ที่แบบมาเล่นกับแฟนๆอ่ะผมรู้ผมยังคิดเลยว่าเออวันหนึ่งถ้าผมเดินทางไปถึง ยี่สิบ ปีแล้ว ผมนั่งถามแฟนๆว่าอยากฟังเพลงอะไรครับอย่างเงี้ยมันคงจะมีแต่เพลงไวรัลที่ผมไปร้องตลกๆไว้ เต็มเลยแต่ลิปตาคือเพลงเยอะมาก
เต็มเขาเรียกว่าเยอะจนกระทั่งพี่ยังลืมเนื้อเพลงตัวเองเลย
ไม่แปลกหรอกฮะขนาดของผมเพลงไม่มากผมยังลืมนะครับ ใช่แต่ว่าก็ถือว่า ตัวผมก็ต้องบอกว่าดีใจจริงๆที่ได้อยู่ท่ามกลางบรรยากาศแบบมวลความรักแบบนี้นะครับขอบคุณแฟนๆด้วยที่ต้อนรับผมนะครับ นะฮะลิปตานะครับน่ารักมากครับพี่ๆนี่คือต้องบอกว่าผมไม่เคยร้องแจ๊สเลย
น่ารักไหม
อ่า
เมื่อกี้นี่คือใกล้เคียง กับสิ่งที่แจ๊สควรจะเป็นที่สุดซึ่งไม่ใช่แจ๊สเดียวกับที่ผมเข้าใจก็คือชวนชื่นซึ่ง <laughs> ตอนแรกที่ทำไมทำไมคือให้ผมมาร้องแจ๊ส
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราเองก็ได้ไปขึ้นคอนเสิร์ตของนนท์ด้วยแล้วเราก็ได้เห็นนนท์ขึ้นคอนเสิร์ตหลายๆคนก็รู้สึกว่ามันก็แบบคล้ายๆกับที่นนท์ขึ้นก็รู้สึกว่าอยากให้นนท์ได้ได้ได้ลองทำอะไรที่แบบรู้สึกว่านนท์ต้องทำได้ดี
คอนเสิร์ตผมไม่มีแจ๊สเลย
<laughs> ไม่ใช่แต่ว่าผมด้วยสำเนียงคุณแล้วก็ด้วย ลีลาการเลื้อยไหลของเสียงคุณอ่ะมันเหมาะกับอันเนี้ย
พี่หมายถึงอย่างนี้หรือเปล่า
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่แต่แต่
ตอน
แต่แต่หรือเปล่า
ผมบอกเลยว่านนท์เนี่ยเขากังวลมากนะครับเพราะว่าวันที่เขามาซ้อมเนี่ยเขาก็แบบเฮ้ยพี่ผมจะทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ผมกังวลสุดๆครับทุกคนเมื่อกี้ขนาดอยู่ในทำนองแจ๊สผมยังไม่รู้เลยว่าแจ๊สเขาเต้นยังไงวะนอกเหนือจากท่าถุงเท้าหล่อเฟี้ยวอะ แล้วก็ยากมากก็ไปดูหาความรู้ว่า how to jazz
อืม
เปิดเจอคลิปวิดีโอแรก jazz คือการพูด what ก็ร้องแจ๊สแล้วทำไมแจ๊สเป็นการพูดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็ถือว่าเอ้ยถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ใช่วันสำคัญของพี่นี้ผมก็รู้สึกว่า ผมคงไม่มีโอกาสทำอะไรเงี้ยแล้วก็คงไม่กล้าเปิดใจแต่นี่กล้าเปิดใจเพราะว่าเป็น ยี่สิบ ปีอันคุณภาพทรงคุณค่าของทางลิปตาครับเราอยากทำให้ดีตามโจทย์ครับ
และแน่นอนครับว่านนทนนท์มาทั้งทีนะครับเราจะไม่ปล่อยกลับ
ครับ กลับได้เลย นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่นี่
เราจะไม่ปล่อยกลับ
แหมพอที่อย่างนี้ไฮดรอลิกไม่ลงสักเลยนะ
ยังยังยัง
ใช่
ก็มีอีกเพลงหนึ่งครับที่เอ่อ
ยินดีครับ
อยากให้คือมันมีเพลงหนึ่งของลิปตาซึ่งเป็นเพลงที่ผมคาโตะเองก็เป็นเพลงที่เรารักกันมากนะครับแล้วก็มีโอกาสไม่ได้บ่อยมากที่เล่นที่จะเล่นนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเพลงนี้ ถ้าเป็นคาโตะกับนนท์ร้องผมว่าน่าจะ เพราะมาก ซึ่งคิดว่านนท์ก็ยังไม่เคยร้องเพลงนี้ที่ไหนนะครับเพราะว่ามันอาจจะไม่ได้ดังมากขนาดนั้น
โอ้
นนท์ก็เลยอาจไม่ได้แต่ว่า
ถ้าพี่ๆเรียกไม่ดังนี่ผมน่าจะลำบากแล้วล่ะฮะ
เฮ้ยแต่ว่าคิดว่าเพลงนี้น่าจะดีมากครับคาโตะมีอะไรเสริมก่อนเราจะเข้าเพลงนี้ไหมครับ
ทำไมเหมือน
ดีใจที่ได้ร้องคู่
รุ่นพี่มากดดันเลยอะ
ไม่กดดันสนุกมากจริงๆจะบอกว่าตอนร้องกับนนท์เนี่ยแล้วผมรู้สึกว่ามันสนุกมากมันเหมือนมีคนที่แบบ เราตีเทนนิสแล้วก็ส่งพลังกันไปส่งพลังกันมาแล้วมันสนุกอะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยอ๋อคนที่เขา ได้ร้องเพลงแบบดูเอ็ดกันหรือแบบเขาเป็นวงแบบที่มีหลายๆคนร้องเพลงเขาสนุกอย่างนี้เหรอเนี่ย
คิดว่านะครับ คิดว่านะ
พรุ่งนี้ตั้งความหวังเพลงต่อไปเลยเนี่ย
ใช่เอาตอนนี้เอาซะจนผมฝ่อจนไม่กล้าร้องแล้วเนี่ย เพลงก็ไม่เคยเล่นที่ไหนงั้นเราลองไหมผมจะพยายามให้เต็มที่เลย
ลองดูนะลองดูโอเคโอเค
ได้ครับ